บ้านอยากได้ผัว
เฮ้ย ระวังมึงกับชุดลูกด้วยเฮ้ย
มามาพี่น้อง
ลูกมึงเหียได้ห่านี่
สบายดีพี่น้อง
จ้า
เนาะ
สบายดีสุขุสุคน
เดี๋ยวสิ ฮะ
สุหมองสุบอน
โอ้
เอา
เซ่ล่ะบ่ลง
เสียหลัก
บ้านนี่เจ้าอยากได้ผัว
กระติกกระมุนเพราะกระติกทางนั้นกระปุ้ย
น้องเอี้ยเห็น
นี่
ซ้ายมัน
ยังอ่ะ
ชอบจอยมาบังนี่มันบนเตียง
ขาด
สุดลูกแท้ๆผม
ซ้ายมันขาดเฮ้ย
เอาคือ เอาน้องเอี้ยเห็นยังอ่ะ
มันแดดพี่น้องเอ้ยก็เลย
ฮะ
พักกันง่าย
น้องเอี้ยกินกระปุกแต่พี่น้อง
แม่หนูน้อยหาบเขาลงมาส่ง
ยังมันคือเป็นหยังคือยอนนะฮะ
อืม
ไปสบายมอในเฮ้ยจอย
กระติกแตก
มามา
สบายดีพี่น้องมารุ่นน้ำตาลพี่น้องว่าสิมีหยังเนาะ โตมากับไผเฮ้ยนี่
สสบายดีปะลุง
กับแม่เฮ้ย
โอ้มาถึงเวลาแล้วนี่นี่
ไปไปสบายดีปะลุงเร็วๆ
ไปลงไปกินข้าวน้ำแม่ปะ
อยากไปเลยไปลงไว้ เร็ว
ไปสบายดีปะลุง
ปลาน้องเอี้ยงให้น้องเอี้ยงกินอันนี้
โอ้แม่อาเราเห็นแปลกๆก็
มา
เออ
มันซ้ายมันขาดคอยหาเอาแน่
โอ้อืมมากแล้วซะจ้อยเอ้ยเอาไว้เอาไว้แต่โฟมมาแล้ว
ใหญ่
หายแล้ว
มาคือเป็นยังไง
มันพลอยดิ
เออถ้าจ้อยย่อขึ้นเลย
นะแปลประหลาดนะ
ยกขึ้นเลยเอาปลาเออเอาออกยกขึ้น
ฮะ แนวกินเฮามาอื้อนี่
แมน
คือเป็นยังไง
อ่าน้องมอส
บ่ายเขาเลย
บายเข่าลูกเขาเรียกนะ
อันนั้นนี่
เออตุ
สบายดีป่ะลุง
หมดว่ามันไม่ใช่นะอา
ติ๊กน้ำ
นะ
มันหาเรากินบ่ทานเฮ้ยมาแต่
ติ๊กน้ำสิก็มีปะโล
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็แต่งให้ลูกไปโรงเรียนอีก
ไป ไปประหลาด
ไปส่งแล้ว
มาล้างมือให้นะ
ไปส่งไว้
มีของขวัญอยู่ป่ะ
แน่จ๋อ
มีแล้ว
เออ
ขี่รถไปส่งฮอดโรงเรียนเห็นเขาหิวของควรก็ถึงอ้าวกูลืมซื้อให้มันวะคิดในใจ
ไปชื่อใช่ปะเนี่ย
ห้องหมอสั่งว่า
อืม
ทอดมื้ออื่นซื้อของควรให้ข่อยแหน่เด้อ ลบไปซื้ออยู่หันขาย
อืม
เขาห่อเรียบร้อยป่ะ
อืมแบบห่อสำเร็จได้ป่ะ
เช้าอันละเช้าบาท
อันละห้าบาทอืม
ตาตัวมีหนึ่งเฮ็ดพร้อมมาลงไง
ใช้เนี่ยกินนะ
เฮ้ยมาแล้วไง
สมเห็ดลวก
หนึ่งเฮ็ดบ่
หืม
สมเฮ็ดปลวกพี่น้อง
ป้ามากินข้าวป้า
เดินมาเดินมา
ซิมหน่อยได้บ่ได้อะไรอย่าห่าง
ป่นปลา
อื
ห้องได้
เอาบูจังมอนิ่ม
ม
มา
บ่ได้นี่
ห้องเจ้าได้
น้องมาดามโตก็ได้เอิ้นอ้าย
ยังอะนะน้ำต้ม
ปลาต้มปลาปลา
ต้ม
ไอ้นิ่ม
ต้มสด
บาเข็ง
บ่
ปลา
คือว่าสิว่าจั่งใดจ้ะ มาเป็นอ้ายโตอีก
โอ้ย
เอาตอนปลาคือบ่มี
ตัวนี้เป็นน้ำตาลพี่น้อง
เขามีแต่พักกันให้ต้มพักแล้วเขาวันนี้
แกง
เอาละ
ละสาวมาเด้อละสาว
ปลา
มาได้มาได้มาได้
เอาป้าเราบ่ได้ค่าตั้งกล้องมาบ่ซะ
บอจับเอา
ป้ากินข้าวป้า
ข้าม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 
ขึ้นขึ้นขึ้น
ข้าวเช้าต้องการพี่น้องสุขุสุคน
มามาพ่อมาเด้อมาเด้อ
เจดำตากเขา
นิ่มกินอยู่นิ่มคืนนะนิ่ม
กินข้าวลงกันนะพี่น้องเด้อ
มามามาพี่น้องเพื่อนมาปรุงมาทั้งพี่เว้ย
เอาเฮ้ยเบิดเบิดเท่านี้เฮ้ยคนน่ะ
เออคนงานพี่น้องมาเถอะพี่น้อง
อืม
ทุกคน
ป้าตัวคุณ
เท่านี้แหละ
ต้องหมักนะ
ขึ้นมา
หามาไหมหามากินน่ะ
เอาละฮะ
เอาอยู่มาอือนี่นิ่ม
มากินอยู่
เอาเออนะฮะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งเฮ็ด
สมเห็ดปวกบ่หรืออย่างยัง
และยังแกงแกงปลาบ่
น่าจะแม่นสมเห็ดปวกเฮ้ยเอ้ย
เออส้มเห็ดปวกโอ้คักเลยนะหมด
ไปครับพี่น้องมาเด้อ
นี่แม่นบ่ข้าวห่าน่ะแบบนี้บ่
มา มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อืมอืม
ตอนโลกะมาดำได้
อืมขักอันนี้เลย
อืมกล้าตาเดียวกัน
บ่แม่นนั่นเตี้ยวม่วงหรอวะ
เนาะ
บอก
เยี่ยมครับ
ดึงขึ้นกันเสือ
ไปนะแม่ โอ้โห
ใส่ภาพใส่อันนี้ก่อน เปิดฉาก
บอกมา
เด้นี่มากินข้าวไหม
แกงปลาเข่งใส่ปลารสเลี้ยว
กินแล้ว
ปลารสเลี้ยวแล้ว
ฮะกินกับยังนะ
คนนี้ครับ
ตัวเฮ็ด
ตอนนี้
ไอ้ดำไปโรงเรียนบ่ ไอ้ดำไปใช้
หน่อย
ไปโรงเรียนนี่มอบของขวัญนั่นนี่แล้ว
ไปได้มาเด้อ
โอ้น้องหมอเห็ด
บ่ดำไปไหน
เอ้ยลืมบอกไอ้ดำมอบของขวัญแล้วลงมาเกี่ยวข้าวเด้อ
ตั้งออก สดเลย
ความ แม่โตไปใส่เฮ้ย
ไปดิพี่น้องมันมาน้ำไผ่สะ
มานำประเทศ
มันบักขนาดบ่ดุน
มานำเจ้านอน
แม่มันเพิ่นมาบ่
ว่าแม่มึงจะไปสักอม
ปัดสิไปปิ่นหลังจ้ะ เออนั่งนั่งเออ
เออแม่มันก็สิมา
เออระวังง่าย
บ่เป็นหยังอิ่มบ่ต้องงานค่ะ
คาสีผ้า
กินแล้วจะง่าย
อืม
จังบ่ได้เกี่ยวข้าว
<laughs>
อยู่ยังไง อยู่ยังไง
ไปโรงหมอเลยบ่
<laughs> โอ้ย
เดี๋ยวประตูแล้ว
แล้วก็ก็เห็น
มายาละ
มาลง
มาพี่น้องมากินข้าวเช้าน้องกันทุกคนทุกคน แซ่บโลด
นี่มามา
นางจอยนางได้ที่และนางปิดลังใส่สำนางสิงัด
นั่ง <laughs> จังจังบ่เห็นบ่
เป็นมาได้พี่น้อง
อย่างเวน
สลาดแล้วซะจอยคือมื้อนี้พัฒนา
มาไหมครับ
มา ไอ้มาที่โซนร้อนๆพี่น้องเอ้ยมันเย็นไว้แท้ ลวกคอวาบๆเลย
หนึ่งมืออื้อมาแต่พูนแหละ
นะ
ปัง
นี่ไหน
ซิตี้
อืม
อืมคือแบบ
ยัง
นักหูนักตาได้สูบสิ
มีทั้งอาหารหวานข้าวหมูนี่
นักหูนักตา
คอยมาห้องลุงเจ้าน่ะซ้ำนี่แล้วนี่ อันซุ่มดำลังน่ะ
เออซ้ำนี่บ่ปะ
เออ
อืมทำตะกะได้ป่ะ
อืม
มันมันแดดที่นึงเกี่ยวได้เด้เนี่ย
เออ
เพื่อๆอยากกวนนี่แล้ว
อืม
เขาน่ะ
โอ้ยบ่บ่ได้เฮิงเด้นี่นะ
อืม
ประมาณอาทิตย์มันก็สุกแล้ว
อืม
ก็มันเลี้ยง
เบิดและก็ยังแต่ข้าวอันนั้น
เพราะว่าหางใส่จะไม่อยากไหวอยู่
สิได้เกี่ยวอยู่สองสุด
สาม
งับเบลอซะจ้อย
ชุดแรกกับแถวพาย
อืม
มันพอเกี่ยววะล่ะ
เข้าประตูลูก
นี่บอกกินมา
ไอ้นี่
นะมาเกี่ยวมา
มากินหนึ่งมืออื้อป่ะฮะ
เราบ่มักกินข้าว
เออมาอื้อป่ะ
ฮะ
เร็วเร็ว
ยังแต่หุ่นติ
เขาบอกคอยกินข้าว
ฮะ
เอามึงได้เฮ้ยจอย
เป็นส่งครับ สุขันยาบับมาครับ มาสุขันยาผมบนุง
เอาตัวเฮ้ยเอ้ย
ยังไง
เยี่ยมจะมัด
ลองเยี่ยมมัวก่อนซาจอยว่าโอ้
อืม
ห่วย
ไปกินห้องครูพรุณาผู้คนนำไปมาของควันเนาะ
อืม
ไปเตบานเลย
ไปบ้านไปแซ่บ
ที่บ้านใช่
เพื่อน
เออ
เต้อยู่มา
อย่าไปแซ่กับไปแซ่แล้วผู้บ่าว
แล้วก็บ่
ฮะ
จะว่าอยู่คือบ่
ตัวจ้อยจ้อย
หาย
อยากไป
บอเจ็ด
โอ้ยจบจูมา มเจ็ด
มาเจ็ดเขียนเป็นบ้างเนาะ
ทีมเลย
อีเหล่ามึงเอ้ย
ไม่ได้จ่อย
ไปไปเขาเฮียนไป อ้าวหมอเจ็ดมา
อยู่น้องคำก็มีหอมมาเก็บเผยเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวมันขอเจ็ดเจ็ดนาทีเดียวนี่นั่น
บ่
มอดกับอาวน่ะคือกันคักหยำนะหยำบ่ช่องเบื้องอีไดเธอเฮ็ด
เป็นผู้วิการอะไรธรรมดา
ยำข้าวซองเบื้องบ่
อืม
เจ็ด
แบบอาวโลด
เยี่ยม เยี่ยม
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
บักดำมาใส่
บอลนะครับ ไปกรุงเทพบ่
มึงมาบอกของขวัญมา
นี่มามอบนะนี่เบิด
ฮะ
ข้าวบักดำก็อยู่นี่
หมอดำก็มาหมอบอยู่นี่ไปห้องหมอแล้ว
อือฮึ
หมอมันอยู่ห้องหมอบ่
อืม
อืม
เดี๋ยวหมอต้นหมอปลายหมอบอยู่นี่เลย
เออ เพาะอยู่บัดเดียว
จั่วเลยเนาะบ้านน้ำบอก
อันโรงเรียนมันนะบ่
อืม
มันบ่แม่นโรงเรียนมันนะโม
ให้มันบอก ให้มันบอกว่า
มาต้นเนาะ มาต้นกับมาต้นน้ำบอกมาไปมาไปน้ำบอก
เขาตั้งอยู่นะโม
อืม โอเค
ดกมากเลย
เย็นพอหน่อยเนาะ
อืม
อ้อยห้องออกแต่ตู้เย็น
ก็เป็นถึงเรียบร้อย
น้ำน้ำมันครับ
ให้เป็นผู้ว่าเอา
จ่อยแม่
บ้าที่ในเทียงปาก
จ้า
อยู่ดิเขาใหญ่
สมพอดีป่ะเนี่ย
ไปไปเบิ่ง
มันกัน
บ่
แม่
อืมแผ่นนมพัดเลย
ไอ้มัด
เหมือนลุงนุกเมื่อวาน
กูเนาะ
ให้ก็น้อยลงน้อยลงบ่
คล้ายๆกับดำหน้าพี่น้องเนาะบรรยากาศเก่าๆกลับมาอีกแล้ว ดำหน้ากับมือแรกกับสี่สิบปุ๊บอะมือสองก็ลดลงลดลง
อยู่ลงอยู่นนบ่
อันนี้ก็คือกันพี่น้องเลย
จะเรือแดนได้หน่อยชุ่มก็อีจอย
ก็คือเก่า
คือเก่าคือเก่า
อ๋อ
อีหยังมันคือหมาน
เนี่ย
ปีใหม่ค่ะ
อ่ะ สองสองบวกเลยบาทเดียว
แต่อันแต่อันนี้สิบ่คือเก่าปานใดเพราะว่าอันน่ะดำจนอยากแล้วแม่นบ่จนแล้วเขามาหมดจังได้เมื่อ
จะจ่อยโอ้ย
อืม
อืม
อันนี้มื้ออื่นนี่ก็บ่เห็นอีกแหละ
หายไปอีกแล้ว
อืม
มื้ออื่นบ่สิดำสิเกี่ยวเออสิเกี่ยวข้าว
แม่น
วันชิ้นมื้ออื่นน่ะบ่ต้องเกี่ยว
อืม
อืม
กินมันมันก็บ่ได้
เก็บมันหมดแล้ว
เอาเก็บได้แล้วเขาไปเขาเนี่ย
แล้ววันชิ้นเพิ่น
ว้าว
หมดว่าไม่เกี่ยวหมดว่าบ่
แล้ววันชิ้นจังเกี่ยว ลงมือใหม่ไผสิลงวันชิ้น
แม่น
เอาไว้ลงบ่
อืม
เขาทำได้
อืม
นะครับ
จอยจอยยังหุ
อืม
เขารับเป็นมัน
เมื่อจะลงอะค่ะไม่เห็นนะ
เฮ้ยไปสิเบ็ดบ่เฮาเฮ้ยมื้อนี้เฮ้ย หึ
สบายดีปะลุงละ
อืมมาเร็วเร็ว
สบายดีป้าลุงไหม
เร็ว
หาไว้
เฮ้ย
เร็วเร็ว
ก็มาเฉยนะ
โอ้ยหมอสิย่านเนาะ
เร็ว
เขานึกว่าป้าเรามา
ติดปลาลุงไว้
ขอว่าเพิ่นขี่รถมา พูด
มันกำลังย่างข้าวหวย
ไปสิเบ็ดก็คอยมื้อน่ะไปเล่นน้ำเลยเนาะว่าซั่น
มาว่ะ
อืม
โอ้แสดงว่าเธอมักเล่นน้ำแต่ว่าเธองมหอย
ว่า แต่ว่าว่า
เว้าเรื่องน้ำนี่ไปน้ำโลด
เดี๋ยวดำมากินข้าวกับเจ๊ดำ
ว่าว่าที่ความหวยแล้วมันมาแล้ว คอยว่าความความมาเล่นน้ำความความมาพี่เลยเนี่ย
แต่ตายแล้วพามาแห่แล้วพ่อป้าอะไรข่าวนะ
เจ้าแหลม ผมมันยังอีเมลบ่ได้มีเบี้ยเบี้ยยาได้อีเมล
จำบ่ที่เขาเนาะอันนี้นะ บ่นพานจะเป็น
โอ้ยเอาโลด
คุยละมัดไปสิจ้ำอืมเงือกวงทางเงือกวงเรื่อง
โตก็เอาน้ำแกงเด้ใส่เฮ้ยให้มันมีน้ำ
เฮ้ยครับ
เอ้ยกินแล้ว
เอาเอา
บ่บ่บ่
แหม
เราจะเราจะป้อน
เอา อืม หาพอได้คุณบอส
อืม
แม่นความลาว
ของ
แม่พะจะจานปั่นกระแลมคะแนน
อืม
บัดอยากป้อนบ่บ่กินเนาะ
อืมแม่น
เอา เอฟ ซี เวลาอิหยังก็บ่น้องมิ้นหรืออิหยังแม่น้องมิ้นแหละบอกน้องมอสตัดผมหน่อยเด้อตอบเพิ่นให้เฮา
ฮะ
ฮะ
มันสิบ่รอว่าซิ
ว่านนี่ว่าสิไปตัดบ่คือบ่ไป
สดให้
มีเวลาไป
บ่มีเวลาไปว่าซั่นพี่น้อง
นี่น่าเกี่ยวข่าวไปลงเลย
เอฟซีว่า น้องสาราน้องเยี่ยมกับกับน้องมิดจับผู้ซาจอยกับน้องมด
ได้ได้พี่น้อง
บ่ได้ลุงเลย
กูจิ้นกันเลยจัดแน่
จ่อยว่าบ่มีปัญหา
เอาเลยจ้ะ
น้องไม่มีปัญหาลุงเลย
แม่น
บ่นะโอ้ย
แพ้แล้วพี่น้องฮะ
เนาะคนแพงก็บ่เอาหมอ
อืม
เนาะหมดหมดเนาะ
หาใช้ได้บอสอืม
เออ
อืม
หาใช้ได้บอสว่าซั่น
หาเมียจะหาเป็นยังคนหายากแล้วทุก
<laughs> หาผู้หญิงแบบนี้หายากเด้อว่าซั่น
อืม
มีคนเดียว
เดี๋ยวดำเอ้ยพักอันแน่
มีคนเดียวในโลก
แม่น
คักเนาะ
ฮะ
นี่เป็นไงครับเพิ่ม
เอาเฮ้ย
โอ้ยบ่มอสว่า นี่สำคัญมันหายากแล้วเด้อว่ะ
โอ้ย
อายุมักอื่นนี่
เอาให้เธอเลย
อันนี้
เอาให้อ้ายดูหมด
เอาป่ะ อืม
อ้ายเด้อฮะ
เอา
อ่า
อืมกินข้าวบ่
เอาไว้น้องก็ได้
อยากกินข้าวบ่
นี่มาค่ะ
เอาป่ะ
กินบ่ข้าว
ฮะ
ฮะ
ที่คิว
งั้นเขามาละสาวสิบอน
เอาไป
มีแต่ฮือกับฮือ
เอาป่ะ
อามาพูดแม่ยังมาเลย
ไปเอามาโดนแน่เนาะลูกก็บ่กิน
เอาไหม
งั้นแล้วเราใช้ปอดไหม
มากินเอง
ถ่ายแล้วจังหน่อยแม่มันก็มา
เด้นะมันขวมหัวมันเลยตะแต่
โอ้ยมันหายากคนคือคนหายากได้อะ
อืม
หาเมียนั่น
เอาหาเมียปะ
น้อยห้ามเมียนะยากแล้วเจ้าจะเอาผัว
ไอ้ ยังไงนั่นลง
ส่งหาแม่
ยังเราก็เบื่อผู้ชายยังเราก็เอาเมีย
ไม่เบื่อจานอยู่ที่พองตายเอา
อายุเท่าไหร่
ฮะ
อายุ
เออ
คันเจ้าเจ้าเอาเมียนี่โหได้ไปตายนี่คนเบิ่งเป็นล้าน
อืม
งานแต่งเจ้าจ่อย
เอาเมีย
เอาเมีย
เอาก็พอแบบว่าเอาบ่
เอากับ
นับไปฮะ
ว่าเอากับป่าวะเด้อ
เออ
ไม่ได้อาน้ำตาลน่ะ
เดือเต็มกระปุกอยู่
ยังอยู่กับตา
ทำไมอ่ะจะจ่อย
เอาตัวคือว่าบ่มักน้ำตาล
เดี๋ยว
เออ
อืม
เดี๋ยวนะ
ปั้นหอยเจียววานบ่บ่กินบ่
อ่ะ
อย่าว่าให้บอกเองเนี่ยผมหมักน้ำตาล
เงืดอยู่ ก้อย ก้อยแจ่วมะขามเธอบ่กิน
ลาอะไรพี่น้อง
ลาเลยพี่น้องขอบคุณขอบคุณอะไรพี่น้องที่ติดตาม
เออฮะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
พบกันคลิปหน้าพี่น้อง
แล้วตั้งนานที่นี่
สบายดี